อะไร หลังจากตายซ้ำตายซาก ตอนนี้แต่งงานไปแต่งไปแต่งมา โอ้โห แหลกว่ะ เอ้ย โอ้ย เซิร์ฟนี้มันคุ้นๆว่ะ ไม่กล้าพูด เอาดอกไม้เหรอ อย่าเพิ่งเก็บดอกไม้ก่อน ดอกไม้อะไรวะ ไม่รู้จะเอาดอกอะไร เอาดอกกล้วยไม้แล้วกัน เอา เอา ทำไมมันไม่เอาไม่ได้วะ เอา เฮ้ย จะบ้าไปแล้วหรือไง เอา เอาเฮือ เซิร์ฟแต่งงาน แป๊บนึงนะ ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรนะ ผู้เยี่ยมชมเหรอ อยู่นิ่งๆ บอกว่าอยู่นิ่งๆ อ้าว ไอ้บ้า ผู้หญิงตีเหรอ ได้ ก็ของเงียบไปสักพักนึง ชม แล้วผู้เยี่ยมชม แล้วผู้เยี่ยมชมหายไปไหน ผู้เยี่ยมชม หายไปไหนแล้วฟะ ผู้เยี่ยมชมจ้ะ ผู้เยี่ยมชมจ้า ชิ เดี๋ยวมึงแป๊บ ไปวะ อ๋อโห ชิ ชิอะไรวะ ชิเนคอนเหรอ นั่นไงผู้เยี่ยมชม เจอแล้วผู้เยี่ยมชม ผู้เยี่ยมชม นี่ไงผู้เยี่ยมชม ใช่ไหมวะ ผู้เยี่ยมชม ผู้เยี่ยมชมจ้า เธอหายไปไหน ขุดบล็อกไม่ได้เสียแรงไป โอ้ย อะไรกันวะ NUT นี่มันผู้ชาย ควาย ผู้เยี่ยมชมคนนี้หรือเปล่าวะ ได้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  คุณจะแต่งงานกันหรือเปล่า นัด ฟาว ชื่อฟาว คนนี้ ชมครับ เอ๊ะ อย่าพึ่ง อยู่นิ่งๆนะ ไอ้พวกนั้นนะ NUT จะรัก ไหม ไม่ รัก รัก เชิญ จูบ จูบสิ เฮ้ย อะไรวะ เชิญเข้ามา มา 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 ให้สองคนนั้นตามมา มันหายไปไหนแล้ววะเนี่ย ไหนวะ ผู้เยี่ยมชม และไอ้สองคนนั้นมันหายไปไหนก็ เชิญเข้า นี่ แต่งงานกันนะ ไม่ ได้ สุดท้ายก็ต้องตาย โอ้โห โอ้ไม่ ยังไม่มีใครแต่งงานกับเราเลย งานการก็ไม่แต่ง ไม่แต่ง ไม่แต่ง นี่เป็นการบังคับ ขอโทษ กดผิด เอ็นจังต้องมาแต่ง อยากจะแต่งกับใครวะ พี่นัท อ๋อ พี่นัท นัท ทำไม ทำไม ไม่ ไป หา ฟ้า ล่ะ พี่นัท ต้องคนตายด้วย อีก10ถ้วย10ถ้วยงานนี้ โอ้โห อะชะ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  โอเคโอ้ย เอา โอ้ย พี่เอ็นจัง นั่นไงคนนั้นไง ผู้เยี่ยมชม อืม ไม่ได้แต่งงานกับใครหรอก ใช่เฮ้ยคนนี้ไง ที่เรา จะแต่งงานกับเธอไม่ยอม ใครฆ่าเธอไม่ได้ฆ่า เธอชื่ออะไร K R O K R O K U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  R O ใช่ไหม มาสักทีไม่ตั้งที ช่างมันไม่ต้องแต่งงาน อืม เธออยู่ไหนอะ ใช่ ไม่ได้แต่งงานกับเธอ โอ้ อดแต่งแอน โอ้โห คำขวัญ คำนี้มันเป็น เป็นคำพูดแบบว่าไม่สุภาพอย่างยิ่งเลย เฮ้ย เปิดประตูให้หน่อย เดี๋ยวเอารองเท้าฟาดเลย เปิดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แอนจัง แต่งงานกับผู้เยี่ยมชม ผู้เยี่ยมชมก็ไม่รู้ว่าสตีฟไหน แอนจัง แอนจัง แอนมานี่ จะฆ่าไม่ให้แต่งงาน มา โอ้ my god ขอปิดเซิร์ฟเพียงเท่านี้นะ แบบว่าไม่ได้แต่งงานกับใครเลย ไม่ได้แต่งงานกับใครเลย ไม่ได้แต่งงาน